สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า บ้านโคกนาป้อม ซึ่งเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องที่คุณผู้เล่าบอกว่า เป็นประสบการณ์หลอนในคืนหนึ่ง ที่ได้พบเห็นวิญญาณมากมาย ไปตลอดสองข้างทาง ขณะที่เขาขับรถกลางดึก และจากเหตุการณ์เหล่านั้น มันทำให้เขาไม่มีวันลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่าโชคดี หรือยังไม่ถึงคาด เขาถึงยอมปล่อยให้กลับมา ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าแล้วก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผม ต้องขอเล่าย้อนกลับไปในตอนนั้น ตั้งแต่เมื่อประมาณสัก10 กว่าปีก่อน ในช่วงค่ำของวันหนึ่งครับ ผมมีธุระด่วนต้องไปต่างจังหวัด ซึ่งถึงแม้ว่า คืนก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมจะได้นอนไม่ถึง2 ชั่วโมง แต่ด้วยความจำเป็น ผมก็ไม่มีทางเลือก ก็เลยต้องกลั้นใจ ดื่มกาแฟไป1แก้วใหญ่ ก่อนจะรีบเก็บเสื้อผ้า แล้วก็ขับรถออกจากบ้านในคืนนั้น จนพอหลังจากออกจากบ้านมา ผมก็เหยียบเลย แทรกซ้ายแทรกขวาไปตลอดเส้นทาง คือก็ต้องยอมรับว่า ผมได้ทำผิดกฎจราจร แต่ผมก็พยายามไม่คิดอะไรมาก กะจะไปถึงให้เร็วที่สุด แต่จนเมื่อขับไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า มีโทรศัพท์สายหนึ่งครับ โทรเข้ามาหาผม แล้วปลายสายก็บอกกับผมว่า ไม่ต้องรีบมาแล้ว ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายแล้ว ให้ค่อยๆขับมา จะได้ไม่ต้องเสี่ยงอันตราย ทำให้หลังจากนั้น ผมก็โล่งใจ ก็เลยค่อยๆขับรถช้าลง จนเมื่อขับไปเรื่อยๆอีกสักพัก ผมก็คิดว่า คืนนี้อาจจะขับไปไม่ถึง เดี๋ยวแวะพักโรงแรมข้างทางดีกว่า ไว้ตอนเช้าค่อยออกเดินทางต่อ แต่ในตอนนั้นเองครับ ขณะที่ขับอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง คือสองฝั่งเนี่ยไม่มีไฟทางเลย ถนนก็เป็นฝั่งละ2เลนสวนกัน ผมก็พบว่า ข้างถนนทางซ้ายมือ ที่อยู่ข้างหน้าของผมไกลๆเนี่ย มันได้มีเงาอะไรบางอย่าง กำลังสะท้อนไฟรถกลับมา พอผมเห็นอะไรแวบๆแบบนั้น ผมก็เปิดไฟสูงเลย จนได้เห็นว่า ทางด้านซ้ายมือด้านล่างถนน มันมีรถเก๋งสีขาวอยู่คันหนึ่ง พลิกคว่ำตกอยู่ข้างทาง แล้วบนถนนเนี่ย มีรอยเบรกอยู่บนถนน แล้วก็ถลายยาวไปเลย เป็นรอยดำน่าจะสักเป็น10 เมตรได้ แล้วเหมือนกับเพิ่งเกิดเหตุใหม่ๆ แต่ด้วยความที่ผมเอง ไม่ได้ขับรถชะลอตั้งแต่แรก ผมก็เลยขับผ่านไป แต่พอหลังจากที่ขับผ่านไป ผมเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนเดียว ที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์นี้ แล้วพอจะช่วยเหลือเขาได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่ต้องรีบไปทำธุระแล้ว ก็เลยตัดสินใจ ยูเทิร์นกลับรถข้างหน้า แล้วก็วนกลับมาอีกรอบหนึ่ง แต่ในตอนที่ผมขับกลับมาครับ ด้วยความที่ผมมาคนเดียว ผมก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา เลยหยิบโทรศัพท์มา เพื่อจะโทรหาเจ้าหน้าที่ แต่ก็ปรากฏว่า วันนั้นมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ แต่โทรศัพท์ผมเนี่ย มันโทรออกไม่ได้ เหมือนกับไม่มีสัญญาณ ทั้งที่แบต ยังเหลือมากกว่า 80% ผมก็ช่างมันครับ ก็กะว่า จะกลับไปให้ถึงตัวเขาก่อน แล้วเดี๋ยวจะยังไงค่อยว่ากันอีกที จนเมื่อขับกลับมาเรื่อยๆขณะที่ยังสวนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พอมาถึงจุดที่ผมเห็นเขา พอมองข้ามถนนเกาะกลางไปปุ๊บ ผมก็เห็นว่า อุบัติเหตุอีกฝั่งหนึ่ง ยังอยู่ที่เดิม ผมก็เลยรีบไปยูเทิร์นกลับมาอีกรอบ แล้วพอมาถึงก็จอดข้างๆรถคันนั้น ผมก็ได้เห็นว่า รถเก๋งคันนั้น น่าจะสไลด์ลงมาจากถนน แล้วรถเนี่ยยังเป็นป้ายแดงอยู่เลย แล้วอะไรทราบไหมครับ ความน่ากลัวก็คือ ตรงฝั่งประตูคนขับรถคันนั้น เข้าไปฟาดกับต้นไม้พอดี จนผมคิดว่า ต่อให้คนขับดวงแข็งขนาดไหน แต่โดนเข้าขนาดเนี่ย ก็น่าจะรอดยากจริงๆ พอหลังจากที่ลงจากรถมา โทรศัพท์ที่โทรไม่ได้แล้วเนี่ย ผมก็เลยเอามาเปิดไฟฉาย แล้วก็ส่องไปเดินเข้าไป จนพอลงไปข้างถนน ผมก็ยังยืนอยู่ห่างๆแต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง ขณะที่กำลังส่องไฟไปเรื่อยๆผมได้ยินเสียงคน พูดขึ้นมาเบาๆว่า ช่วยด้วย ช่วยผมที เมื่อได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ทีแรกก็คิดว่าหูฝาด แต่พอเดินเข้าไปใกล้มากขึ้น ผมเห็นเลยครับ ว่ามีคนคนหนึ่ง เป็นคนจริงๆลักษณะเป็นผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว นั่งอยู่ข้างรถ เหมือนกับมีอาการจุก เอามือกุมท้องอยู่ แล้วก็พยายามโบกมือให้ผม คือพอผมเห็นปุ๊บ ผมก็อุทานเลย เอ้าพี่ เป็นอะไรหรือเปล่า ใจเย็นๆ เดี๋ยวผมจะรีบลงไปช่วย คือพอเห็นแบบนั้นนะครับ ผมก็ตะโกนบอกให้พี่เขาใจเย็นๆแล้วก็เดินกลับมาที่รถของตัวเอง มาขยับรถเพื่อที่ว่า จะให้ไฟหน้ารถของผมเนี่ย ส่องลงไปข้างทาง พอขยับเสร็จปุ๊บ ผมก็รีบลงไปช่วยเขาทันที แล้วผมก็พบว่า พี่เขาเนี่ยดวงแข็งสุดๆเลย คือน่าจะไม่เป็นอะไรมาก มีแค่อาการเจ็บท้อง มีแผลถลอกบ้างตามตัว แต่ส่วนอื่นพวกกระดูกอะไรพวกนี้ครับ ไม่มีเสียหายเลย แล้วก็ลุกขึ้นมาเดินได้ พูดคุยกับผมได้ตามปกติ ตอนนั้นผมก็เลยถามว่า พี่โอเคใช่ไหม แล้วพี่แจ้งประกันหรือยัง โทรเรียกรถพยาบาลหรือยัง โทรศัพท์พี่พังไหม เพราะของผมเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมโทรออกไม่ได้เลย แต่พอผมถามไปแบบนั้น พี่เขากลับบอกว่า ยังเลย พี่ยังไม่ได้แจ้ง พี่ไม่มีโทรศัพท์ พี่ใช้ไม่เป็นหรอก คือผมก็งงจริงๆครับ คือไม่คิดว่า จะยังมีคนที่ไม่มีโทรศัพท์ และก็ใช้โทรศัพท์ไม่เป็น แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า เขาน่าจะมีอาการเพ้อ จากอาการบาดเจ็บ เพราะถึงแม้จะดูไม่เป็นอะไร แต่ก็น่าจะกระแทกอย่างแรง จนพอหลังจากเดินขึ้นมา ผมก็เอาน้ำมาให้เขาล้างหน้า มาล้างบาดแผลเล็กน้อยตามตัว ก่อนที่จะถามว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเกิดเหตุ ทั้งที่ถนนเส้นเนี่ย แทบจะไม่มีรถเลย แล้วอาการของพี่ ก็ดูเหมือนไม่ใช่คนเมา และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่พี่เขาบอก คืออะไรทราบไหมครับ คือพี่เขาบอกว่า พี่โดนผีหลอก ตัวอะไรก็ไม่รู้ มันมาคลานอยู่หน้ารถ แล้วอยู่ๆมันก็ลุกขึ้น แล้วก็วิ่งตัดหน้ารถของพี่ คือพอผมได้ยินแบบนั้น ผมถึงกับอึ้งเลย ไม่รู้ว่าจะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดี แต่ก็ยังไม่อยากคิดอะไรมาก แล้วก็ถามกับพี่เขาไปว่า แล้วพี่จะเอายังไงต่อ จะให้ผมพาไปโรงพยาบาลไหม หรือจะรอตรงนี้ แล้วให้ผมขับไปเรียกกู้ภัยมา แต่สิ่งที่พี่เขาบอก คือพี่เขาบอกว่า อยากให้ผมขับรถไปส่ง ในที่ที่เขาจะไป ซึ่งที่ตรงนั้นนะครับ อยู่ห่างจากที่ตรงนี้อีกไม่มาก พอเมื่อเขาพูดแบบนั้น ผมก็จนใจ ก็เลยถามกับพี่เขาว่า พี่จะให้ไปส่งที่ไหน เดี๋ยวผมไปส่งให้ก็ได้ แล้วสิ่งที่พี่เขาบอกก็คือ เขาเนี่ยอยากให้ผม ไปส่งที่บ้านโคกนาป้อม พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เลยเอ่ยถามไปว่า ที่ไหนครับพี่ อยู่ไกลไหม ผมไม่รู้จักเลย เดี๋ยวผมไปส่งที่โรงพักได้ไหม แล้วพี่ค่อยไปของพี่เอง แต่หลังจากที่ผมพูดแบบนั้น พี่เขาก็บอกว่า เขาอยากกลับบ้านมาก ระยะทางในอีกไม่ไกลแล้ว อยากให้ช่วยเขาหน่อย เดี๋ยวเขาบอกทางเอง ผมก็เลยเอา เอาก็เอา ตามนั้นก็ตามนั้น เลยบอกให้เขาขึ้นมา แล้วก็คอยบอกทางผมไปด้วย สรุปว่าในวันนั้น ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน สถานการณ์ก็คือ ผมรับผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ขึ้นมานั่งที่เบาะด้านซ้าย แล้วก็ขับไปบนถนนหลวง โดยที่เขาเนี่ย บอกแค่ให้ขับตรงไป จนเมื่อขับไปเรื่อยๆ ประมาณสัก 60-70 กิโล เขาก็บอกให้ขับช้าๆ เพราะทางเข้ามันมองลำบาก กลัวว่าเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไม่ทัน จนหลังจากนั้น เมื่อผมขับมาอีกไม่ไกล เขาก็ชี้ไปที่ข้างทาง แล้วก็บอกว่า ถึงแล้ว ผมก็เลยชะลอรถ แล้วก็ค่อยๆเลี้ยวเข้าไป โดยที่ผมเห็นว่า เส้นทางนั้นนะครับ มันเป็นทางดำถนนลาดยาง แล้วทำเอาไว้ค่อนข้างดีเลย มีสองเลนสวนกัน สองข้างทางเป็นทุ่งนา บางช่วงก็เป็นป่า แต่ทว่า ถนนเส้นเนี่ย แม้จะทำไว้เรียบอย่างดี แต่มันกลับมืดสนิท คือไม่มีไฟทาง แม้แต่ดวงเดียว และคุณผู้ฟังครับ หลังจากเลี้ยวเข้าไปไม่ไกล ก็ปรากฏว่า พี่คนที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย เขาหันกลับมาถามผม โดยที่ถามขึ้นมาว่า น้องกลัวผีไหม คือคำถามเนี่ยครับ มันทำให้ผมขนลุก แต่ก็ไม่ได้ตอบออกไป คือแกล้งทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยิน เพราะผมเนี่ย ไม่ได้อยากยุ่งแล้ว แค่อยากไปส่งให้จบๆ แล้วจะได้แยกย้ายกันไป แต่ในตอนนั้นเองครับ เรื่องมันกลับไม่ได้ง่ายแบบที่คิด คือขณะที่ขับไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า ผมเองเนี่ย ไปเจออุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง แต่ในคราวเนี่ย ผมเห็นแสงไฟกระพริบอยู่หลายดวง เป็นแสงไฟสีแดงสีน้ำเงิน ลักษณะเหมือนมีตำรวจ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาหมดแล้ว ผมก็เลยขับช้าๆ ค่อยๆชะลอรถผ่านไป แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับ ผมได้เห็นว่า มีรถกระบะเก่าๆคันหนึ่ง เป็นรถกระบะตอนเดียว ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ โดยที่มอเตอร์ไซค์ ถูกทับอยู่ใต้รถกระบะ แล้วคนขับในนอนหงายอยู่ใต้รถ โผล่ออกมาแค่ครึ่งตัว โดยที่มีเลือด ออกมาจากปากและจมูก ไหลนองเต็มพื้นไปหมด แล้วสิ่งที่น่าขนลุกอีกอย่างหนึ่ง คือผมรู้สึกแปลกมากเลยว่า แม้ว่าที่เกิดเหตุตรงนั้นนะครับ จะมีรถตำรวจ มีรถกู้ภัยจอดอยู่หลายคัน แต่นอกจากผู้เสียชีวิต ผมไม่เห็นใครเลยครับ แม้กระทั่งคู่กรณีที่ขับรถกระบะ หรือแม้แต่กู้ภัยสักคน แม้แต่ตำรวจสักคน ผมก็มองไม่เห็นใครเลย คือสิ่งที่เห็นในตอนนั้น มันทำให้ผมตกใจมาก แต่ก็ไม่อยากทัก ไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยแล้ว ก็เลยค่อยๆขับผ่านมา และหลังจากที่ขับผ่านมาไม่นาน ในขณะที่เปิดไฟสูงมาด้วย ผมก็ได้เห็นว่า ทางด้านซ้ายของถนน ได้มีคนยืนอยู่คนหนึ่ง โดยที่ลักษณะของเขาเนี่ย เนื้อตัวมีแต่เลือด ขาด้านขวาขาดไปข้างหนึ่ง แล้วหน้าด้านขวาของเขาเนี่ย เละหมดเลยทั้งแถบ จนถึงกับลิ้นนะครับ หลุดห้อยออกมาข้างนอก สร้างความสยดสยอง ความขนลุกให้กับผมเป็นที่สุดเลย คือผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าจะได้เห็นอะไรแบบนั้น ก็เลยหันไปถามพี่เขาว่า พี่เห็นแบบที่ผมเห็นไหม ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าเขาเห็น เขาเห็นเหมือนที่ผมเห็นนั่นแหละ ผมก็เลยถามไปอีกว่า พวกนั้น ใช่คนหรือไม่ หรือเป็นผีแบบที่พี่บอกจริงๆ และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่พี่คนนั้นบอกก็คือ ใช่ครับน้อง นั่นไม่ใช่คนหรอก คนที่ไหนจะขาขาด จะหน้าเละแบบนั้น แล้วยังจะมายืนอยู่ข้างถนนแบบนี้ พอหลังจากที่พี่เขาตอบ ผมกลัวมากเลย ก็เลยพยายามขับไปนิ่งๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกอย่างยังไม่จบ เมื่อผมขับไปอีกไม่นาน ในคราวนี้เองแหละครับ สิ่งนั้น มันกลับหนักมากขึ้นกว่าเดิมอีก คือเอาเท่าที่จำได้ ผมนึกย้อนกลับไป ผมเห็นคนประมาณสัก 7-8 คน นอนกระจายเต็มพื้นถนนไปหมดเลย โดยที่ทุกคนในสภาพเละ บางคนดูคล้ายกับหมูบด คือเละเทะเลยครับ แล้วก็มีฝุ่นตลบเลย เหมือนกับเพิ่งเกิดอุบัติเหตุใหม่ๆ น่าจะมีรถเทกระจาด จนทำให้ทุกคนที่อยู่หลังรถ ตกลงมาเสียชีวิตทั้งหมด คือพอผมเห็นแบบนั้น ผมไปต่อไม่ได้แล้ว คือไม่ได้กลัวจนไปไม่ได้นะครับ แต่เป็นเพราะพวกเขาเนี่ย นอนขวางอยู่เต็มพื้นถนนไปหมดเลย ผมก็เลยต้องเบรกกลางถนน แล้วก็ต้องรีบจอดในทันที ตอนนั้นผมทั้งมือเย็น ทั้งแขนขาสั่นทั้งอะไรมั่วไปหมดเลย ผมก็เลยหันไปถามพี่เขาว่า ผมควรทำยังไง แล้วสิ่งที่พี่เขาบอก คือพี่เขาบอกว่า พวกมันไม่ใช่คน ให้ขับผ่านไปเลย แม้ว่าจะขับรถทับพวกมัน แต่พวกมันไม่เป็นอะไรหรอก แต่พอพี่เขาบอกแบบนั้น คือผมพูดตรงๆเลยว่า ผมกลัว ผมไม่กล้าขับทับแบบที่เขาบอก เพราะถ้าเกิดว่า สิ่งนั้นเป็นคนขึ้นมา คือเรื่องใหญ่แน่ แล้วเพียงเท่านั้นแหละครับ พี่เขาเลยบอกว่า ถ้าแบบนั้น งั้นเดี๋ยวน้องรอพี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่จัดการเอง แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมได้เห็นว่าพี่เขา เปิดลงจากรถของผมไป แล้วก็เดินไปที่ถนนข้างหน้า แล้วเขาเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ผมไม่อยากเชื่อ แล้วก็ขนลุกอย่างเป็นที่สุด สิ่งที่ผมเห็นนะครับ หลังจากที่เขาเดินลงรถไป เขาเดินเข้าไปหาคนพวกนั้น ที่นอนตายนอนเละอยู่บนพื้นนั่นแหละครับ แล้วเขาก็ลากออกไปทีละคน คือเอาไปโยนทิ้งไว้ข้างทาง รวมทั้งคนที่มีสภาพเละเทะมากๆเขาก็เอามือโกยชิ้นเนื้อพวกนั้นน่ะ สาดทิ้งลงไปในทุ่งนาข้างทาง คือทำแบบนั้นจนครบทั้งหมด ใช้เวลาไปประมาณ5 นาที แล้วเขา ก็กลับขึ้นมาบนรถเหมือนเดิม คือบอกตรงๆเลยครับ ว่าตอนนั้นผมช็อกมาก พอเขากลับขึ้นมา ทั้งกลิ่นคาวเลือด ทั้งสภาพที่เปรอะเปื้อนไปหมด ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไปต่อไม่ไหวแล้ว จะขอย้อนกลับไปทางเดิม แล้วให้เขาเนี่ย เดินไปต่อเอง ให้ลงจากรถของผมตอนนี้เลย แต่เขาก็บอกว่า ขอให้ช่วยเขาหน่อย ไปอีกแค่นิดเดียวเอง ไม่ถึง5 กิโลด้วยซ้ำ ก็จะถึงบ้านโคกนาป้อมแล้วณตอนนั้นก็คือ ผมไม่รู้ตัวเองเหมือนกันครับ ว่าทำไมผมจะต้องทำตามด้วย แต่ผมก็ยอมขับรถต่อไป จนในเวลาอีกไม่นาน น่าจะประมาณสัก15 นาที ผมก็เริ่มได้เห็นว่า ตลอดสองข้างทาง มันเริ่มเต็มไปด้วยบ้านคน เป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้ มีมากมายหลายสิบหลังเลย แล้วก็มีคนนั่งอยู่บนบ้าน เหมือนกับขับเข้าไปในชุมชนแห่งหนึ่ง และคุณผู้ฟังครับ พอไปถึงจุดนั้น ตรงจุดที่มีบ้านคนเยอะๆเนี่ย คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า อยู่ๆพี่คนที่นั่งอยู่ข้างๆกับผม นั่งมาด้วยกันกับผมตลอดทาง ที่ขอให้ผมขับรถมาส่งเนี่ยอยู่ดีๆ เขาก็ค่อยๆจาง แล้วก็แวบหายไปเลย คือถึงตอนนั้นนะครับ ผมเป็นบ้าเลยครับ ตกใจกลัวสุดขีด ร้องตะโกนโวยวายเสียงดัง หัวใจผมในแทบวายเลย ก่อนจะรีบทิ้งรถ แล้วก็เปิดประตูรถออกมาเลย แต่เพียงเท่านั้นแหละครับ พอผมออกจากรถมา ทันทีที่ผมวิ่ง ผมก็สะดุดล้มลงทันที เพราะมันกลายเป็นว่า ผมเนี่ย กำลังวิ่งอยู่ในนาของชาวบ้าน ที่มีทั้งดินโคลน มีต้นข้าวมีทั้งน้ำ สูงขึ้นมาถึงหน้าแข้ง แล้วเมื่อหันกลับไปที่รถนะครับ ผมก็พบว่า รถของผมเนี่ยวิ่งมาบนคันนา โดยที่ทั้งสี่ล้อ เต็มไปด้วยดินโคลน แล้วน่าจะติดหล่ม จนไปต่อไม่ได้อีกแล้ว จากสิ่งที่เห็นในตอนนั้น คือผมเนี่ยอยากสลบมากๆเลย แต่ก็ไม่รู้ว่า ทำไมผมจิตแข็งขนาดนั้น คือผมมีสติทุกช่วงเวลา ผมเห็นนกที่บินผ่านไปมา ได้ยินเสียงแมลงตลอดทั้งคืน โดยที่นั่งอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า ท่ามกลางความมืดอยู่กลางทุ่งนาคนเดียว หลังจากนั้น เมื่อค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิต ผ่านไปจนถึงช่วงเช้า จนเริ่มสว่างพอที่จะเห็นอะไรได้ คือพอผมมองไป ไม่ว่าจะมองไปทางไหน มันก็มีแต่ทุ่งนา แล้วทางที่ผมเข้ามา คือมันไม่มีเลย พวกถนนลาดยางพวกอะไรพวกเนี้ย ไม่มี มีแต่ทางลูกรังสีแดงๆ เต็มไปด้วยฝุ่น ไม่มีแม้แต่ความเจริญ ไม่มีคนไม่มีบ้านคนสักหลัง มีเพียงแค่ผมกับรถคันเดียว จอดอยู่ที่กลางทุ่งนา จนเมื่อเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็เห็นว่า เริ่มมีชาวบ้านเข้ามากัน ผมก็เลยโบกมือให้เขาช่วย แล้วพอเขาเห็นแบบนั้นปุ๊บ เขาก็เลยรีบไปตามคนมาหลายคน คือมีทั้งมาช่วย แล้วก็มายืนมุงดูกัน ตอนนั้นเขาก็ถามผมว่า ผมไปยังไงมายังไง ทำไมถึงขับเข้ามาตรงนี้ ผมก็เลยเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง แล้วก็ถามกับเขาว่า ที่เนี่ย คือบ้านโคกนาป้อมใช่หรือไม่ แต่สิ่งที่ชาวบ้านบอกครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ บ้านโคกนาป้อมคือที่ไหน เขาไม่เคยรู้จัก แล้วก็ไม่เคยได้ยินเลย ผมอึ้งเลยครับ แต่ก็พยายามตั้งสติ แล้วก็ถามเขาไปอีกว่า เมื่อคืนเนี่ย มีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นตลอดทางเข้ามาเลยใช่หรือไม่ มีทั้งเหตุใหญ่เหตุเล็ก มีคนตายตลอดเส้นทาง แล้วผมก็เห็นว่า มีเจ้าหน้าที่บางคนที่เข้ามาครับ วอกลับไปหาศูนย์ แล้วเขาก็บอกว่า เมื่อคืนเนี่ย ไม่มีอุบัติเหตุเลยครับ ทุกอย่างเงียบสงบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้น คือผมไม่รู้แล้ว ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น แล้วผมเจออะไรบ้าง แล้วบ้านโคกนาป้อมเนี่ยคือที่ไหน ผมก็ช่างมันแล้ว ก่อนที่ชาวบ้านจะไปหารถไถมา แล้วเอามาช่วยลากรถของผมออกไปข้างนอก แล้วเขาก็เล่าให้ฟังอีกว่า อันที่จริงแล้ว รถของผมไม่ใช่คันแรก ที่ขับตกลงไปในทุ่งนาแบบนี้ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เคยมีเคสคล้ายๆแบบผม แล้วพอช่วยขึ้นมาแล้ว ก็เล่าเรื่องคล้ายๆกันแบบนี้แหละ แต่เคสนั้นน่าจะตกใจก่อน เลยตกลงไปที่นาตั้งแต่ผืนแรก ก่อนหน้าผมประมาณสัก3 กิโล จนหลังจากวันนั้น เมื่อเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ จ่ายค่าเสียหาย ซ่อมรถเสร็จประมาณสัก2 อาทิตย์ ผมก็เลยตัดสินใจ เข้าไปหาตำรวจในท้องที่ ตรงบริเวณที่ผมเจออุบัติเหตุ คือตรงที่รถเก๋งสีขาวป้ายแดงครับ ที่ผมเห็นตกลงไปข้างทาง แล้วไปชนกับต้นไม้ แต่เมื่อไปถึงโรงพัก เมื่อถามตำรวจเท่านั้นแหละครับ ทางตำรวจก็ถามกลับมาว่า เป็นรถยี่ห้อนี้ ทะเบียนเลขนี้ สีนี้ใช่หรือไม่ ผมก็บอกว่าใช่ครับ แล้วเพียงเท่านั้นแหละ ทางตำรวจเขาก็หัวเราะ แล้วก็พูดบางอย่างหน้าตาเฉยเลย พร้อมกับชี้มือ ไปที่ข้างหลังโรงพัก แล้วสิ่งที่ตำรวจบอกก็คือ เขาบอกให้ทำใจดีๆเอาไว้ เพราะอันที่จริงแล้ว ผมเนี่ย ไม่ใช่คนแรก ที่มาตามหารถคันนี้ แล้วรถคันเนี่ย ชนมาได้ 7-8 ปีแล้ว เจ้าของเนี่ย เสียชีวิตคาที่ แล้วซากรถคันนั้น ถ้าอยากไปดู ก็ยังจอดอยู่หลังโรงพักนี่แหละ ซึ่งทางตำรวจคิดว่า ญาติน่าจะไม่ได้มาเชิญวิญญาณ ทำให้วิญญาณของเขา ยังยึดติดอยู่กับพื้นที่ตรงนั้น และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องที่ตำรวจเล่า ทุกอย่างก็สรุปอย่างสมบูรณ์เลยว่า ในคืนนั้นนะครับ ทุกคนที่ผมเจอ ไม่มีใครเป็นมนุษย์เลย ผมเจอผีทั้งหมดตั้งแต่แรก แล้วพอเดินไปหลังโรงพัก ไปดูซากรถที่จอดอยู่ ก็เป็นคันเดียวกันจริงๆแล้วลักษณะการจอดไว้ ก็คือจอดเอาไว้นานแล้ว มีแต่พวกเถาวัลย์ มีหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดเลย จากเรื่องทั้งหมดในวันนั้น แม้ในบางครั้งบางความรู้สึกของผมก็คือ ผมจะรู้สึกโกรธ แต่เวลาทำบุญนะครับ ผมก็ยังนึกถึงเขา ยังอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขาด้วย ส่วนเรื่องบ้านโคกนาป้อมเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าที่นั่นคือที่ไหน ปัจจุบันก็ยังหาไม่เจอ หรือนั่นอาจจะเป็นไปได้ว่า นั่นคืออีกมิติหนึ่ง ที่ผมขับหลงเข้าไป และก็นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน EP นี้ ที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วย สวัสดีครับ